บ้านสกุลฉิน หน้าห้องของฉินซางลั่ว เจ้าเข้าใจแล้วใช่หรือไม่ ปกติเวลานี้ฉินซางลั่วจะออกไปตีคลี เจ้าเข้าไปซ่อนในห้องของนาง พอนางเปลี่ยนเสื้อผ้า เจ้าก็เข้าไปกอดนางซะ ถึงเวลานั้น ข้าจะแสดงตัวทำทีว่ามาขัดจังหวะเรื่องของพวกเจ้าเอง เออ ความบริสุทธิ์ของฉินซางลั่วถูกทำลายลง นางจะต้องแต่งกับเจ้าเท่านั้น เข้าใจแล้วหรือยัง คุณหนูรองแผนการล้ำเลิศ ที่เหลือก็ให้เจ้าจัดการต่อ ข้าไปหาคนก่อน คุณหนูเหงื่อเต็มตัวเลย รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเถอะเจ้าค่ะ เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เปลี่ยนเสื้อก่อนนะเจ้าค่ะ มาแล้ว นางมาแล้ว ถอดแล้ว ถอดเสื้อแล้ว คลิก ตอนนี้แหละ โย เอ๊ะ ดึง โอ้ กับดักชัดเจนขนาดนี้ คิดว่าข้าโง่หรือยังไง เอ๊ะ อ้า ไร้มารยาท ฉินซางลั่ว วันนี้ถึงวันของเจ้าแล้ว น้องพี่ เจ้าเป็นอะไรหรือไม่ พริง คุณหนู คุณหนูรองสลบไปแล้วเจ้าค่ะ ทำได้ดีมาก เป็นเพราะคุณหนูฉลาด รู้ทันว่านางจะทำเช่นนี้นะเจ้าค่ะ ยังตกใจอยู่นิดหน่อย ทำดีแล้ว แต่ว่า ลากฉินหวีซีมาทางนี้ ให้พวกเขาไปนอนกอดกันอยู่ในห้องของแม่รอง ได้เลยเจ้าค่ะ คุณหนูวางใจได้ รีบออกไปเถอะนะเจ้าค่ะ นึกไม่ถึงเลยว่าฉินหวีซีจะเล่นไม่ซื่อเช่นนี้ อืม วันนี้ข้าจะไปเล่นสนุกที่ไหนดีล่ะ คุณหนู คุณหนูขอรับ เออหูเหรอ มีเรื่องอะไร คุณหนูเกิดเรื่องใหญ่ที่ร้านขอรับ แต่พวกเราจัดการไม่ได้ คืออย่างนี้นะขอรับ มีพ่อค้าเครื่องเรือนมาที่ร้านของเราเพื่อซื้อสินค้าโดยอ้างว่าเขาต้องการไม้ชั้นดีห้าร้อยต้าน ห้าร้อยต้านอย่างนั้นเหรอ ฮะ ตอนนี้ในร้านเรามีไม่มากขนาดนั้น ผู้จัดการถามเขาว่าให้เวลาสักสองสามวันได้หรือไม่ แต่ใครจะไปรู้ล่ะ ขอรับว่าเขาจะต้องการภายในวันนี้ นี่อาจเป็นลูกค้ารายใหญ่ ผู้จัดการร้านจึงให้ข้าน้อยมาตามคุณหนูเพื่อช่วยออกความเห็น ร้านฝูซาง ไม่เป็นไร เรื่องนี้เดี๋ยวให้ข้าจัดการเอง ลูกค้าท่านนี้ล่ะ เอ๊ะ เจ้าอีกแล้วเหรอ เอ๊ะ โลกกลมจริงๆ เจ้าเป็นคนที่มาจะซื้อไม้อย่างนั้นเหรอ ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ ตามข้ามาอย่างนั้นสินะ เอ๊ะ คิดจะเข้าใกล้ข้าอีกเหรอ ข้าเนี่ยนะตามเจ้ามา พูดจาเหลวไหลอะไรเนี่ย ครั้งแรกก็บังเอิญ ครั้งที่สองก็เดินชนกัน ครั้งที่สามก็บังเอิญอีกอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ เจ้าคิดจะทำอะไร คุณหนูท่านนี้ หรือว่าเจ้าจะบอกข้าว่าเราทั้งคู่เป็นบุพเพสันนิวาสกัน ที่พบเจอกันเป็นเพราะโชคชะตาฟ้าลิขิตสินะ จะเข้ามาใกล้ทำไมเนี่ย เออ คือว่า คุณชาย เอ๊ะ ใครอยากจะมีชะตาฟ้าลิขิตกับเจ้ากันล่ะ เจ้าอย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย ชิ ข้าเป็นเถ้าแก่ร้านนี้ต่างหากล่ะ ที่ข้ามาที่นี่เพราะจะมาจัดการกับลูกค้าเรื่องมากอย่างเจ้า เจ้าน่ะเหรอเป็นเถ้าแก่ร้านนี้ คุณหนูฉินเป็นเถ้าแก่ร้านนี้จริงๆขอรับ ไปอธิบายตั้งมากมายเขาฟังทำไม ถ้าอย่างนั้นธุรกิจนี้ยัง ข้าไม่สนใจเงินเล็กน้อยแค่นี้หรอกนะ ข้าไม่ขาย ไปซื้อที่ร้านอื่นเลยไป ปึ้ง คุณชาย ทำเช่นไรดีขอรับ ไปถามร้านอื่นดู ติดต่อฝันทิ้ง ให้เขาตรวจสอบฐานะของคุณหนูฉินคนนี้อย่างละเอียด อ้า โมโหจะตายแล้ว ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยถูกใครดูหมิ่นขนาดนี้มาก่อน อะไรนะ จงใจเข้าใกล้สะกดรอยตามอย่างนั้นเหรอเจ้าคะ กำไรก็ยังไม่ได้และยังถูกฉินหวีซีกลั่นแกล้งอีกนะ ข้าจะมีเวลามาสะกดรอยตามเจ้าหรือยังไงคนหลงตัวเอง น่าโมโหชะมัด คุณหนูใจเย็นๆนะเจ้าค่ะ มันไม่คุ้มกับสุขภาพของท่านนะเจ้าค่ะคุณหนู คุณหนู ข้าตามหาท่านตั้งนานเลยเจ้าค่ะ นายท่านกลับมาแล้วต้องการพบท่านเจ้าค่ะ เอ๊ะ ท่านพ่อกลับมาแล้วเหรอ เร็วเข้าวินเซียน รีบตามข้ากลับจวนเร็วเข้า เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ท่านพ่อ ท่านพ่อ ลูกคิดถึงท่านมากเลยเจ้าค่ะ ฉินซางลั่ว เจ้าวางมาดเกินไปแล้วนะ ให้คนทั้งครอบครัวเราเจ้าคนเดียว เพื่อจะมากินข้าวน่ะ ช่างเป็นลูกที่ไร้แม่คอยอบรมซะจริง ท่านพี่ คำพูดนี้น่าแปลกจริงๆนะ ทำไมข้าจะไม่มีแม่ล่ะ ข้ามีแม่นะ ข้ามีแม่รองหลีเซียงฉินยังไงล่ะ ถ้าเจ้าว่าข้าไร้การอบรมสั่งสอน เช่นนั้นเจ้าก็ด่าแม่รองสินะ แม่รอง ลูกรักของท่านด่าท่านเจ้าค่ะ เจ้า เจ้าอย่าพูดจาไร้เหตุผลแบบนี้นะ พอแล้ว พูดกันให้น้อยๆหน่อยเถอะ พ่อเพิ่งกลับมาก็ได้ยินแต่เรื่องพวกเจ้าพล่ามกัน พี่น้องกันก็ต้องเคารพกันและกัน รักกันเข้าไว้สิ มาลั่วๆ เอาน่องไก่ไปกินนะ <laughs> ขอบคุณท่านพ่อ แบ่ นี่เจ้า หวีซี เจ้ากินเนื้อปลาบำรุงร่างกายหน่อยเถอะ ทท่านพ่อ ข้าแพ้ปลาตั้งแต่เกิดนะเจ้าค่ะ เอ๊ะ ข้ายังเป็นลูกของท่านหรือเปล่า หวีซี ก็ ก็ หลายวันมานี้ที่พ่อไม่อยู่เจ้าสบายดีหรือไม่ นอกจากจะคิดถึงท่านพ่อเป็นพิเศษแล้ว อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะ อืม เจ้าอยากได้อะไรก็ให้คนในบ้านทำ อยากซื้ออะไรก็ไปที่ห้องบัญชี อย่าน้อยใจตัวเองเลยนะ ท่านพ่อวางใจเถิดนะเจ้าค่ะ ตอนนี้ผู้จัดการร้านเห็นข้าก็ตัวสั่นแล้ว ข้าจะรู้สึกน้อยใจตัวเองทำไมกันเจ้าคะ จะว่าไปแล้วท่านทิ้งสมบัติไว้ตั้งมากมาย แต่ละอย่างก็น่าจะทำกำไรได้อีกมาก ลูกสาวคนนี้ของท่านพ่อ ก็พอที่จะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือเลยเจ้าค่ะ เออ แม่เจ้าจากไปเร็วนัก พ่อก็วุ่นกับการค้าไม่มีเวลาอยู่กับเจ้าเลย พ่อรู้สึกผิดมาโดยตลอด หากเจ้าขาดอะไร พ่อก็จะเติมเต็มให้เจ้าเอง ข้าต้องการอะไรนั่นแหละ นี่ข้าไม่ได้เดินของใช่ไหม ทำไมต้องคิดถึงเขาด้วยล่ะ มีท่านพ่อที่ดีเช่นนี้ ข้าไม่ขาดอะไรเลยจริงๆเจ้าค่ะ เช่นนั้นเจ้าอยากกินน้ำแกงโบราณหรือไม่ หม้อไฟ มีร้านเปิดใหม่ที่ถนนสายสอง เท่าแก่ร้านเป็นเพื่อนสนิทของพ่อเอง พ่อจะพาเจ้าไปกินด้วยกันดีหรือไม่ ซึ้งใจจังเลยนะเจ้าคะ ท่านพ่อดีที่สุดเลย เช่นนั้นพรุ่งนี้เราไปกินกันเลยนะเจ้าคะ อืม ดีดี น้อย ฉินซางลั่ว ฝากไว้ก่อนเถอะ จวนวี่อ๋อง ท่านอ๋องขอรับ กล่องสูบลมทางนี้ออกแบบสร้างเสร็จแล้ว ท่านต้องการไปดูหรือไม่ขอรับ ดีมาก งั้นเราไปดูกัน เยอะ เอ๊ะ ชุบ เอ๊ะ เออ ฮะ เอ๊ะ นี่ นี่มันอะไรกัน คุณหนูชินไม่ได้โกหกจริงๆด้วย เป็นผู้หญิงที่สวยเหลือเกิน เอ๊ะ คุณหนูชินอย่างนั้นเหรอ คุณหนูชินไหนกัน ข้าก็คือคุณหนูชินนะ ฮะ คุณหนูชินบอกว่าเจ้าเป็นสาวใช้ในบ้าน หากทำให้นางโกรธแล้วก็ให้เราฆ่าเจ้าซะ แล้วนางจะยกร้านค้าไม้ของสกุลชินให้พวกเรา ให้ตายเถอะ ฉินหวีซี เจ้านี่มันโหดร้ายจริงๆ พี่ชายทั้งสอง ข้าต่างหากแหละที่เป็นบุตรสาวตัวจริงของสกุลฉิน ชื่อฉินซางลั่ว คนที่มีอำนาจก็คือข้า หากพวกเจ้าฆ่าข้าตาย สลึงเดียวพวกเจ้าก็ไม่ได้ พวกเจ้ารีบส่งข้ากลับบ้านเดี๋ยวนี้ ข้ารับรองว่าจะให้ท่านพ่อตอบแทนพวกเจ้าอย่างงาม <laughs> เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือยังไง ส่งเจ้ากลับไป พ่อของเจ้าจะไม่แจ้งทางการให้จับพวกข้าอย่างนั้นเหรอ จะเป็นไปได้เช่นไร พ่อข้ามีเงินนะ ขอเพียงลูกสาวสุดที่รักปลอดภัย ให้เงินพวกเจ้าไปเป็นจะเป็นอะไรล่ะ แต่หากข้าบาดเจ็บแม้แต่น้อย พ่อของข้าคงไม่ให้เงินพวกเจ้าแน่ ให้ตายสิ คนสวย เจ้างามเช่นนี้ ลูกพี่ของข้าคงฆ่าเจ้าไม่ลงจริงๆ เราอยากได้ทั้งเงินได้ทั้งคน มันจะดีมากหากเราได้ทั้งสองอย่าง พวกเจ้าจะทำอะไรเนี่ย อ๊ะ ช่วยด้วย ท่านอ๋อง ทำเช่นไรดีขอรับ ไปช่วยสิ พวกเจ้า พวกเจ้าอย่าเข้ามานะ คุณหนูมาให้ข้าหอมหน่อยสิ อะ ไอพวกชีกอสองคนนี้ เอ๊ะ เจ้าอีกแล้ว เอ๊ะ อย่า อย่านะ ท่านแม่ช่วยข้าด้วย ท่านแม่อย่าเพิ่งไป อะไรของเขานะ ท่านอ๋อง ทำไมพวกท่านถึงอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ข้าน้อยตามหาท่านตั้งนาน คราวก่อนที่ท่านให้ข้าน้อยสืบหาประวัติของแม่นางคนนั้น ได้ความแล้วขอรับ นึกไม่ถึงเลยว่าแม่นางคนนั้นคือฉินซางลั่ว เป็นบุตรสาวของคหบดีของซูโจฉิน จือชิว มิน่าล่ะถึงได้หยิ่งผยองนัก แต่ตอนที่ข้าน้อยไปสืบหาที่สกุลฉินก็เกิดเรื่องวุ่นวาย ได้ยินมาว่าคุณหนูของพวกเขาหายตัวไป เจ้าลองดูบนเตียงสิ คุณตาหรือไม่ ช่วยตรวจสอบให้ท่านอ๋องหน่อย พิ อย่านะ เอ๊ะ เป็นเจ้า เป็นเจ้าที่ช่วยข้าเอาไว้ ปล่อยข้านะ เหงื่อเลอะเสื้อข้าหมดแล้วเห็นไหม เอ๊ะ ช่างเถอะ เขาไม่ผลักนางออกเหรอ นี่ใช่ท่านอ๋องของพวกเราหรือเปล่า เอ๊ะ ข้ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ให้ตายสิ บุ่มบามโผล่เข้ากอดเขาซะแล้ว เขาคงไม่โยนข้าออกไปนอกหรอกนะ ขอโทษเจ้าด้วย ข้าคุมตัวเองไม่ได้ยังไงซะก็ขอบคุณเจ้าที่ช่วยข้าเอาไว้ เจ้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ตามข้ามา สองคนที่ลักพาตัวเจ้าอยู่ที่ห้องโถง อือ อู้ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ พวกเจ้ากล้าลักพาตัวข้าอย่างนั้นเหรอ นี่ เจ้า เจ้าทำอะไรน่ะ ฮึ อย่าเข้ามานะ ข้ากลัวแล้ว ไว้ชีวิตพวกเราด้วย ฮึ ข้ารู้ว่ามันต้องอยู่ตรงนี้ ข้าจะนำตัวสองคนนี้ไปสอบสวนด้วยตัวเอง คุณหนูฉิน ขยะสังคมประเภทนี้ โยนเข้าป่าให้เป็นอาหารสัตว์ป่าเถอะนะขอรับ จะพาตัวไปทำไมกัน สองคนนี้เนี่ยนะ ข้ามีวิธีจัดการที่ยอดเยี่ยมแล้วล่ะ อย่านะ คุณชายท่านนี้ ในเมื่อท่านช่วยข้าก็แสดงว่าเรามีชะตาต้องกัน เช่นนั้นข้าไม่เกรงใจท่านแล้วนะ ช่วยให้รถม้าส่งข้ากลับจวนได้หรือไม่ ฝานทิง ส่งนางกลับจวน ขอรับ ฝานทิง ขอบใจเจ้าที่มาส่งข้านะ ฝากบอกคุณชายของเจ้าด้วยว่าข้าฉินซางลั่ว บุญคุณครั้งนี้จะตอบแทนให้ได้ ไม่เป็นไรขอรับ คุณชายข้าแซ่เสิน คุณหนูฉินข้าสนับสนุนท่านนะ อืม นายท่านนั่งลงก่อน เดินไปมาเช่นนี้ไม่ช่วยอะไรหรอกขอรับ จะทำสำเร็จหรือไม่นะ บอกข้าว่าจะส่งข่าวมาว่าทำสำเร็จหรือไม่ ทำไมแม้แต่เงาหัวก็ไม่โผล่มาให้เห็นเลยล่ะ นายท่าน คุณหนูกลับมาแล้วขอรับ